สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินข้าวเย็นกันหรือยังคะวันนี้ มาดามพาม มากินต้มกิมจิกับ มาม่าเกาหลีนะคะ อืม กินซองนี้ค่ะนี่ไงซองนี้ อันนี้ซองนี้จะไม่เผ็ดนะคะถ้าสีแดงนี่จะเผ็ดมากอันนี้อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ แบบนี้ค่ะ มีกระดูกหมูอ่อนด้วยนะคะนี่กระดูกหมูอ่อนค่ะ อืมอร่อย เส้นเขาอร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ช่วงนี้เดนมาร์กร้อนมากค่ะ คนไทยเราเนาะ เวลาออกข้างนอกแดดร้อนๆเนี่ย เราจะใส่หมวก เราจะใส่หมวกค่ะ อืม ฝรั่งเขาเห็นเขาจะดูแปลกๆเขาเห็นเขาจะดูแปลกๆนะคะ ผู้ใหญ่เขาจะมองเรางงๆเด็กเนี้ย เด็กนี้เขาจะเดินมาถามเลย เธอหนาวเหรอเขาว่า เปล่าฉันร้อนนะ ร้อนทำไมเธอใส่หมวกอ่ะก็ร้อนนะสิฉันถึงใส่หมวก คนที่นี่ไม่เข้าใจนะคะพี่น้อง ร้อนทำไมใส่หมวก ยิ่งเราใส่เสื้อแขนยาวนะโอ้ มองเราแบบประหลาดเลยงงเขาจะงงมากเลยนะคะฝรั่ง ไม่รู้ฝรั่งประเทศอื่นจะเป็นเหมือนฝรั่งเดนมาร์กหรือเปล่าฝรั่งเดนมาร์กนี่เป็นนะคะ ถ้าเห็นเราใส่หมวกหรือเสื้อแขนยาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวเนาะ เขาเห็นเนี่ยโอ้เขาจะงงเขาจะมองแบบโอ้เป็น เรานี่เป็นตัวประหลาดเลยเขางงเออไม่ไม่เข้าใจ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วทำไมต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วทำไมต้องใส่หมวก เขาจะดูเราแปลกมากเลยนะคะปะเพื่อนๆไม่รู้ ไม่รู้เอ่อประเทศอื่นเขาเป็นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะแต่ที่นี่เป็นค่ะ คนที่นี่ถ้าแดดร้อนๆเนี่ย เดินถอดเสื้อเลยค่ะพี่น้อง จะปล่อยให้ผิวเราเนี่ยไหม้ แดง เราก็งงเขาเขาก็งงเรา เราเนี่ย พอมีแดด ก็จะใส่เสื้อแขนยาว ใส่หมวก ฝรั่งเห็นงงกงเต็ก ไอเราเห็นเขา เราก็งง เออแดดร้อนขนาดนี้ทำไมมันเดินแก้ผ้าไว้คนนี้ว่า ตัวนี้จะแดง แดงเหมือนหมูโดนน้ำร้อนอย่างนั้นแหละ แต่ของเรานี่ไม่ได้ เวลาเราออกไปไหนเนี่ยเราใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่หมวกเนี่ยนะ เขาจะมองเราประหลาดประหลาดจะมองเราแปลกๆ แต่แดดที่นี่แรงนะเพื่อนๆแรงมากแรงกว่าบ้านเรา ที่นี่สี่ยี่สิบองศาเท่ากับบ้านเราสี่สิบองศานะคะ มันร้อนมาก ร้อนหูปวดแสบปวดร้อนปวดร้อนไปทั้งตัวถ้าร้อนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด กระดิ่ง กด love ๆให้ด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยว มาดามจะมาเล่าเรื่อง ครีมครีมกันแดดของของที่นี่นะคะของเดนมาร์ก ครีมกันแดดของของของเดนมาร์กนี่คือ อาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากบ้านเราแบบไหนยังไง เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาเล่าให้ฟังค่ะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย